สวัสดีครับ วันนี้พามาชมเตาย่างนะครับ เตาย่างตัวที่ท่านเห็นตอนนี้นะครับ เป็นของยี่ห้อ G-Max นะครับ เป็นเตาย่างอินฟราเรดนะครับ หัวหงายนะครับ 4 หัวนะครับ รุ่นนี้นะครับ หรือชื่อรุ่นคือ 104 นะครับ ตัวนี้นะครับ ก็ข้อดีของเขานะครับ คือสามารถปิ้งย่างของแห้งเนี่ยดีมากเลยนะครับ ตัวนี้นะครับของแห้งเช่นลูกชิ้นนะครับฮอทดอกนะครับพวกนี้นะครับหมูสะเต๊ะนะครับ หรือของที่มีน้ำหยดก็ปิ้งได้นะครับ เช่นปลาหมึกพวกนี้นะครับเราสามารถปรับตะแกรงได้นะครับ ตัวนี้นะครับก็คือยกขึ้นแบบนี้ได้นี่นะครับ ยกได้นะครับ แล้วก็ล็อกได้ด้วยนะครับเดี๋ยวผมล็อกให้ดูด้วยมือเปล่านะนี่ครับล็อกเลยครับหมุนแล้วก็ล็อกเลยเห็นไหมฮะนี่ผมปรับตะแกรงข้างเดียวมันก็เลยเอียงข้างเดียวแบบนี้นะครับ สามารถยกได้สองข้างเลยนะครับสองข้างเลยนะครับ ตัวนี้นะครับก็เป็นเตาอินฟราเรดนะครับ ข้อดีของเตาอินฟราเรดก็คือจะประหยัดแก๊สมากนะครับ เวลาเผาไหม้เนี่ยเปลวไฟจะแรงแต่ว่าเปลวไฟจะนิดเดียวนะครับ ตัวเปลวไฟนิดเดียวแต่แรงมากนะครับ คือความร้อนจะแรงมากนะครับท่านที่ปิ้งย่างปลาหมึกเนี่ยตัวนี้จะเหมาะนะครับ หรือลูกชิ้นนะครับ ตัวนี้จะเหมาะมากนะครับ หรือใช้ในการอุ่นก็ได้นะครับ บางคนอุ่นอาหารก็คือวางหม้อบนนี้เลยนะครับ แล้วก็จุดไฟนะครับ ความร้อนก็จะไปที่ก้นของหม้อนะครับ ตัวนี้ใช้ในการอุ่นอาหารก็ได้นะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นเตาอินฟราเรดนะครับ ฉะนั้นเนี่ยหัวปรับที่ใช้จะเป็นหัวปรับแรงดันต่ำนะครับ นี่นะครับเขาจะเขียนไว้ตรงนี้นะครับ เป็นคำเตือนนะครับ ต้องอ่านก่อนใช้งานนะครับ หัวปรับแรงดันต่ำเท่านั้นนะครับยี่ห้ออยู่ตรงนี้นะครับยี่ห้อ G-Max นะครับ จุดที่ต่อเตานะครับ ต่อแก๊สเข้ามาก็จะเป็นบริเวณนี้นะครับ จุดแดงๆเนี่ยนะครับ เวลาใช้งานจริงก็คือดึงจุกแดงออกไปนะครับ แล้วก็ต่อแก๊สเข้ามานะครับตรงนี้เนี่ยเป็นพื้นที่ของการวางกรรไกรตัดเนื้อนะครับ หรือตัดแต่งอาหารที่เราปิ้งย่างนะครับ ถ้าไม่ก็จะวางตัวนี้นะครับ พวกกรรไกรพวกพู่กันพวกนี้วางได้หมดเลยตรงนี้นะครับ ลักษณะของเตานะครับก็คือจะซ่อน spark ไว้ตรงนี้นะครับ4จุดนะครับ ข้างในนี้นะฮะ1 2 3 4ตามหัวเลยนะครับ แล้วก็มีตะแกรงมาให้เสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับ ปรับได้นะครับ ตัวนี้ตะแกรงปรับได้นะครับ ความสูงต่ำนะครับ ก็โรงงานทำมาเป็นสีเหลืองนะครับ สีเหลืองนะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่นใหญ่นะครับทำมา6หัวเลยนะครับ6หัวนะสำหรับการปิ้งย่างที่ปริมาณมาก ตัวนี้จะเหมาะนะครับ อันนี้ของใหม่นะครับยังไม่ได้แกะนะครับเนี่ยถ้าแกะออกแล้วเนี่ยจะเป็นสแตนเลสแบบนี้นะครับมาพร้อมคู่มือแล้วตัวล็อกนะครับแบบนี้นะครับ ท่านที่สนใจสินค้านะครับ ต้องการเตาปิ้งย่างนะครับ แบบมืออาชีพนะครับ ใช้ในงานค้าขายนะครับ หรือประกอบอาชีพนะครับ ตัวนี้ก็ใช้ได้นะครับ ไม่ต้องใช้ไฟฟ้านะครับ ต่อแค่แก๊สใช้ได้เลยนะครับ ไม่จัดเป็นเตาไร้ควันนะครับทำไมถึงไม่จัดเป็นเตาไร้ควันนะครับ เพราะว่าหัวก็จะอยู่ข้างบนนะครับ เวลาท่านปิ้งย่างเนี่ยอาจจะมีควันบ้างนะครับ ตัวนี้นะครับ เพราะว่ามันจะหยดลงไปนะครับ แต่ถ้าท่านปิ้งย่างของที่มีน้ำนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับว่าน้ำจะเข้าหัวเตานะครับ เพราะจะมีแผ่นสแตนเลสบังให้4แผ่นนะครับ อยู่นี้อยู่ในชุดเลยนะครับ มีแถมให้ฟรีนะครับ ท่านที่สนใจสินค้านะครับ สอบถามสั่งซื้อได้ที่เบอร์ 099 นะครับ 286 3083 นะครับ 099 286 3083 นะครับ ถ้าข้อมูลดีมีประโยชน์นะครับ ฝากรบกวนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ